หลอนจะมาวิ่ง ถ้าดูแล้วเป็นอย่างนี้ไม่ขายแล้วนะ
คำสั่งของกู
แล้วฟังเขาหรือยังฟังเขาหรือยัง ฟาบาทก็ยังไม่ได้ฟังเขาเลย เขาต้องมีเหตุผลสิที่เขาทำแบบนี้ ฟังก่อน
ไม่น่าวิ่งให้เหนื่อยเลยไม่น่าวิ่งให้เหนื่อยเลยหมายความว่ายังไงมังล่ะ ไงมังล่ะ
มึงไม่ต้องพูด
วันนี้มึงเล่นกูเหรอ
มึงไม่ต้องพูดกูกำลังจะขอชีวิตเขาอยู่มึงไม่ต้องพูด
กูฝากไว้ก่อนนะ
คนฝึกดาบให้กับชาวตองอูพุทธเจ้าค่ะ พุทธเจ้าค่ะ
ก็หม่อมฉันเห็นด้วย ในแผ่นดินพม่าของเราไม่มีใครที่จะสู้ขุนไกรได้ ถ้าได้ขุนไกรไปเพียงแค่คนเดียว นักรบเป็นแสนของแผ่นดินเราก็จะเก่งขึ้นร้อยเท่าคูณทวี
เจ้าพูดมีเหตุผลบางราย เหตุผลอย่างนี้ พี่ไม่อาจปฏิเสธ
อ้าวหลอนจะมาวิ่ง หลอนมั้งบอกแล้วไงถ้าดูแล้วเป็นอย่างนี้ไม่ขายแล้วนะ
วิ่งเอาดาบไปเก็บ
แล้วไปตบหน้าเขาใหม่ล่ะ
ทำไมกูจะตบไม่ได้
เพราะอะไรเหตุผล
ก็เพราะว่ามังลายขัดคำสั่งของกู
แล้วฟังเขาหรือยัง ฟาบาทก็ยังไม่ได้ฟังเขาเลย เขาต้องมีเหตุผลสิที่เขาทำแบบนี้ ฟังก่อน
ไม่น่าวิ่งให้เหนื่อยเลย
ฟังเหตุผลเขา
หมายความว่ายังไงมังลาย
มึงไม่ต้องพูด
วันนี้มึงเล่นกูเหรอ
มึงไม่ต้องพูดกูกำลังจะขอชีวิตเขาอยู่มึงไม่ต้องพูด
กูฝากไว้ก่อนนะ นี่กระซิบกันใช่ไหมตรงเนี้ยเห็นตั้งแต่ฉากรู้แล้ว
เสด็จพี่มังสุรนาถ
บอกเหตุผลอันสมควรมามังลาย
กระหม่อมเสียดายวิชา และฝีมือของแม่ทัพขุนไกร สิ่งที่กระหม่อมอยากจะบอกเสด็จพี่ กระหม่อมอยากให้เสด็จพี่นำตัวแม่ทัพขุนไกรกลับสู่ตองโอประเทศแล้วให้แม่ทัพขุนไกร เป็นคนฝึกดาบให้กับชาวตองอูพุทธเจ้าค่ะ
ก็หม่อมฉันเห็นด้วย ในแผ่นดินพม่าของเราไม่มีใครที่จะสู้ขุนไกรได้ ถ้าได้ขุนไกรไปเพียงแค่คนเดียว นักรบเป็นแสนของแผ่นดินเราก็จะเก่งขึ้นร้อยเท่าคูณทวี
เจ้าพูดมีเหตุผลบางราย เหตุผลอย่างนี้ พี่ไม่อาจปฏิเสธได้เลย เอาละ คุณไก่ ท่านคงได้ยินแล้วสินะ ดังคำที่อนุชาของข้าได้กล่าวไว้ ข้าจะให้โอกาสท่านได้มีชีวิตอยู่ต่อไป ก็ต่อเมื่อ ท่านจะยอมสวามิภักดิ์กับเรา ไปรับใช้เราในตองประเทศ ข้าจะแต่งตั้งให้ท่านเป็นราชครูหลวง คอยฝึกเราทหารหาร ชาวตองประเทศ แผ่นดินกรุงศรีอยุธยาเคยให้ท่านมากเท่าใด ข้าจะให้ท่านมากกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่า
มังสุนา
เป็นดอกเพียงเรามังสุรนาถเพียงผู้เดียว ทหารนับหมื่นนับแสน จะอยู่ภายใต้การดูแลของท่าน ข้อเสนอเช่นนี้ ข้าอยากให้ท่านนั้น รับเอาไว้พิจารณา
ข้าขอบใจ ในความหวังดีของท่านอย่างมาก แต่องค์ ว่าทุกวันนี้ ข้าไม่เคยขายชาติแผ่นดิน ข้าจงรักภักดี ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถ้าจะให้ข้าขุนไกร เป็นคนกบฏ เป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายข้าไม่ไป
จงเลือกถ้อยคำต่อไปที่จะพูดให้ดีๆคุณไก่ ถ้าหากท่านไม่ยอมไปแก่เราแต่โดยดี วัดวาอารามสมณชีพราหมณ์ ที่ข้านั้นเดินทับผ่าน จะต้องถูกรื้อ จะต้องถูกเผา ลูกเด็กเล็กแดง แม้กระทั่งสามเณร พระเถรองค์เจ้า ก็ต้องตกทุกข์ได้ยากด้วยน้ำมือของข้า
กูจะให้อีก๊อฟจับศึกให้หมดเลย
เกี่ยวอะไรกับมึงวะ
ไม่ว่าอาอีผู้ใดที่ขัดคำสั่ง จะต้องโดนลงโทษตามอาญาศึกชาวตองอู
มังสุนา งั้นท่านจะต้องฟังให้ดี ฟังให้เต็มสองหู ว่าข้าขุนไกร ไม่ไป
เฮ้ย
ไอ้ลูกเฮ้ย
ไอ้ลูก
ใจเย็น
มึงเป็นอะไร มึงใจเย็นๆก่อน
เฮ้ย
อะไรวะ มึงบ้าไปเลยเหรอไอ้ลูก
ก็กูไม่ไปไง
มันดื้อ
กูไม่ไป
โอ้ ไอ้ลูกมึงก็มาบังคับมันดิ มึงมาบังคับมันเลยให้มันพูด
ไม่ต้องมาบังคับกู
มันไม่พูดมึงง้างปากมันให้พูดไปสิวะ
จะให้มันง้างปาก เหรอ
มึงจะไปไหม
กูไม่ไป
เออดีแล้วอย่า
มันไม่ไป
เดี๋ยวให้ท่านพี่เคลียร์เอง
ถ้าอย่างนั้นข้าก็คงไม่มีทางเลือกสินะ ไอ้ไข่ลูก เชือดไก่ให้ลิงดูหน่อยเว้ย
แค่ชีวิตเดียวสละให้ไม่ได้ มึงอยากจะเห็นคนตายกี่ร้อยกี่พันคน ถ้ามึงไม่ไป มึงดู
จะทำอะไร
เฮ้ย
ใครรู้
ไอ้ใครลูกทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ให้มันรู้ไงว่าเจ้าเรายังเชื่อได้
กูสั่งให้ฆ่าเจริญศึกมันยังมาเชือดคอกู
ไม่รู้รับรางวัลก่อน
ข้าไม่มีทางเลือกแล้วนะคุณไก่ มังโป
พระเจ้าค่ะ
จงเชือดไก่ให้ลิงดูหน่อยเว้ย
ด้วยวิธีอะไรพระเจ้าค่ะ
ลงไปตัดหัวใครก็ได้ ให้มาดูเป็นขวัญตาหน่อยสิว่ามังโป
พระองค์ท่าน จะให้เจ้าฉันลงไปตัดหัวใครในงานนี้ก็ได้อย่างนั้นเหรอ
เลือกเขาสักคนหนึ่ง
ได้เลยพระเจ้าค่ะ เฮ้ย
ไม่ต้องพูดไง กูบอกว่าอย่าพูด ไม่ต้องพูด
มึงไม่ต้องพูดมึงจะยอมไหมคุณไก่
กูเต็มที่แล้วนะ
ใจเย็นไว้ใจเย็นมึงจะยอมไหม
กูไม่ไป
ถ้าหากมึงไม่ไปถ้าอย่างนั้นกูลงไปฆ่าแล้วกัน
เดี๋ยวข้ายอมแล้ว ข้ายอมแล้ว
เบล
อะไร
มึงถีบลงมาเดี๋ยวนี้ให้รางวัลกูนะ
ลองดูดิ
โรสุรา ข้ายอมแล้ว
<laughs> ดี คุณไก่ นี่มันเป็นความต้องการของรัฐบาลพม่า
มึงทำอะไรมาวะเนี่ย
ทำไม ตกลงจะฆ่า เราให้ เวลา สั้นๆ
สงสารคุณไกร เหลือเกินเขานี้ต้องเดินทางผิดเพราะพี่ บังคับจะเอาชีวิตเขาเลยต้องคิดแปรผัน
จะจับน้องชี ไปมีผัว ถ้าหากมึงกลัวก็ยอม
ยอมเถอะ
แม่
ข้ายอมแล้ว
ก่อน ที่นอนพระอ้อมกูก็พร้อมจะหัน จะยินยืน มาหันตะไคร่ให้เมืองไทยสูญพันธุ์
ข้ายอมแล้ว ข้ายอมไปกับท่าน
ในเมื่อท่านยอม